พบกัน กลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพง บุญที่ไม่มีนะน้อง ที่ไม้ปองแม่นิ่มอนง
อาจจะไม่ถึงขั้นพบรักที่หัวลำโพงเป๊ะๆตามชื่อเพลงนะคะ แต่ว่าอาเก่งสัญญาพรนารายณ์บอกเลยว่าอาเคยนัดพบสาวๆที่หัวลำโพงนะหลานนะคะ สมัยหนุ่มเคยชวนสาวไปออกเดทที่นั่นจริงๆนะคะ ก็เลยผูกพันกับหัวลำโพงพอตัวเลยค่ะ เพราะในอดีตที่นี่เป็นสถานีกลางที่ทุกคนทุกหัวระแหงก็ต้องมาเริ่มต้นหรือว่าเป็นปลายทางนะคุณผู้ชม อย่างอาเก่งสัญญาค่ะ ถ้าเกิดจะนั่งรถไฟจากปากช่องมานะคะ ไม่ลืมสัญญานะ เข้ามากรุงเทพก็ต้องมาลงที่นี่แหละค่ะ สถานีรถไฟหัวลำโพงเป็นอีกหมุดหมายในความทรงจำที่ตัวเองก็ไม่เคยลืมนะคะ
เสียงรถด่วนเปิดบูดเป็นจุดเตือน ใจ ที่จำได้นั้นสามวัย จะไปหา ขอโทษที่ผิดนัดพลาดเวลา อย่าโกรธเลยนะ โปรดเวทนาคน จร
ลูกคอแบบนี้หรือเปล่าที่คุณผู้ชมคิดถึงนะคะ จัดให้อีกแล้วค่ะ แต่ว่าคนนี้ถึงแม้จะเสียงหล่อแต่ออกแนวผิดหวังอกหักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่พบหน้าที่สถานีค่ะ ตามชื่อเพลงเลย ซึ่งเพลงนี้อาสดใสรุ่งโพธิ์ทองเป็นต้นฉบับและแต่งเอาไว้เองด้วยนะคะ ในเพลงเนี่ยจะไม่ได้บอกเรื่องราวว่าเกิดขึ้นที่สถานีไหน แต่รู้แน่ๆก็คือไม่ได้พบหน้าค่ะ น่าจะเป็นนักร้องดังอีกคนคุณสวนสนมนสวรรค์ที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าเพลงไม่พบหน้าที่สถานีอาสดใสแต่งขึ้นเพื่อแก้เพลงดังของอาสวนสน คือเพลงคอยเธอที่สถานีนี่แหละค่ะ ที่เห็นว่าเพลงเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟมีเยอะก็เพราะว่าเป็นการเดินทางที่สำคัญแล้วก็นิยมมากๆในยุคหนึ่งนะคะ อีกทั้งในอดีตชุมทางรถไฟยังเป็นพื้นที่ชุมชนด้วยคุณผู้ชม จึงไม่แปลกค่ะที่กลายเป็นไอเดียในการแต่งเพลงดัง แถมคนฟังยังอิน แล้วก็นักร้องลูกทุ่งเองเนี่ยจะไปเปิดคอนเสิร์ตกันที่ชุมทางรถไฟกันบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสมัยโน้นอะ สมัยที่อาเริ่มแต่งเพลงสมัยนั้นเป็นสมัยที่ธรรมดาเขายังไม่เคยคุยกันเรื่องลิขสิทธิ์เท่าไหร่นักส่วนมากพอมีเพลงผู้ชายดังผู้หญิงก็จะร้องแก้มีคนแต่งเพลงผู้หญิงดังผู้ชายก็จะมาร้องแก้เหมือนแก้เกี้ยวแก้เก้อกันเงี้ยก็ช่วงนั้นน่ะสวนสนมนต์สวรรค์เขาก็ อัดเพลงนี้แหละแต่ตอนนั้นอาดังแล้วล่ะอามีเพลงข้าดอยเพลงดิน จนกระทั่งมาถึงเราคนจนโอชนาแล้วก็ปรากฏว่าสวนสนเขาดังยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหาเนี่ยนะ ไม่เห็นผู้ชายไม่มาสักทีเราก็เลย ก็คนขยันแต่งเพลงตอนนั้นกำลังโอ้ยมันอารมณ์มันเป็นเพลงหมดอ่ะ เราก็ เสียงรถด่วนเปิดวูดเป็นจุดเตือนใจพี่จำได้นัดสามวัยจะไปหา
มันคืออย่างนี้มันเป็นแบบเหมือนกับเขาจะมีขอนไม้แบบ ตั้งเหมือนโรงภาพยนตร์น่ะธรรมดาเนี่ยแบบเขาก็ ล้อมผ้าพอล้อมผ้าก็แสดงคอนเสิร์ตเงี้ย มันคือตรงนี้คือสมัยก่อนนะมันไม่มีโรงภาพยนตร์อย่างที่ว่าสมัยก่อนที่อาเดินสายอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นโต๊ะนั่งธรรมดาตอกเป็นแถวแถวแถวยาวเงี้ยเป็นโต๊ะนั่งแล้วก็ผ้าล้อผ้าเนี่ยล้อมรอบ แล้วก็แสดงเลยอะไรเงี้ย
ดอกคูณกำลังจะบานแล้วน้อง ดอกอ้อไม่รู้บานอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่แค่การเดินทางบนชานชาลานะคะ แต่หลายเพลงดังของคนลูกทุ่งในอดีตยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจอระหว่างทางด้วย แล้วก็กลายมาเป็นเพลงดัง อย่างที่คุณอาร้องอยู่ดอกอ้อสุโขทัยค่ะ ของครูสุชาติเทียนทองนะคะ แต่งขึ้นเพราะคิดถึงคนที่มีตัวตนจริงๆ ชื่อคุณอ้อนะคะ ไอเดียมาจากตอนเดินทางแล้วได้เจอดอกคูณร่วงโรยกลายมาเป็น เอ๊ะ แล้วดอกอ้อล่ะไปอยู่ที่ไหน เป็นเพลงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหลายเพลงที่คุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองแต่งเองนะคะ ได้เห็นคนจากบ้านเกิดมาใช้ชีวิตในกรุงเทพนะคะ ก็แต่งออกมาเป็นเพลงคุณผู้ชมคะเราออกเดินทางพร้อมกันพรุ่งนี้วันเสาร์บ่าย 3 โมงสารพันลั่นทุ่งบางเขนค่ะ